อ่ะกลับมาอยู่กับ EP ที่ 6นี่เองซึ่งต่อจากเนื่องจากความที่แล้วเลยแต่แค่เปลี่ยนที่เดินเฉยๆ <laughs> เอ้ยแล้วมือผมลั่นอีกแล้ว เออปกติมือผมมันลั่น
EP 5เทียมโชคดีนะครับล้อเล่น
ใช่ ตอนเรียน คือผม EP ที่ 6เร็วมาก คืออีกอย่างผม
ผมมีเพียง5 EP นะครับ ผมไม่ได้ทำเยอะ กับใคร
คืนนี้มีกบกำลังหิวนะครับกบคนนั้นชื่อว่าไอทิวใช่ไหมครับโปรแกรม
กบเหรอ
เอาเดี๋ยวผมเผลอทิ้งปืน
ผมไม่มีกระสุนเลยครับ
เราเตรียมเนื้อไว้สำหรับ2คนดีกว่าไหมตอนจบเราจะได้กินแล้วก็จบคลิปเลย อันนี้ EP สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย ตกใจ อุ้ยตกใจเสียงกวาง อุ้ย
เก็บ
เก็บ
ไอ้จ้าจับเลย จับ
เฮ้ยขี่หลังกวาง
ตีหลังกวาง ตีหลังกวางกวางขาวอยู่กวางเขา เนี่ยน้องผมมันพูดเก่งมากเลยนี่ใช่ไหม น่ารัก มันพูดเก่งมาก ขนาดไอ้ตัวนี้มันเพิ่งแค่3 เดือนไม่ใช่ ผมลืม3 ปี 3 ปี
อาจารย์จะมาจำตัวแต่งเร็ว
ใช่พี่เก็บเหรียญอยู่ ทุกคนอยากรู้ว่าชื่อน้องผมชื่อโปรแกรมนะครับก็ ผมเป็นคนตั้ง
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอ้ยมันเป็นคนบ้ากุ้งครับเอ็นนี่มันน่าจะเสพติดเพลงที่ชื่อว่ากุ้งกุ้งกุ้งไป
กุ้ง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 
มันพูดไม่หยุดเลยครับ
กุ้ง
กุ้งกุ้ง ผมจะเอาปืนเลเซอร์ยิงใจไอ้นั่นเพราะว่ามันเป็นบ้า เอ้ยมันยิงไม่โดน โอ้ยมันหลบได้ด้วยไงวะ
เดี๋ยวเวไหม
ไม่ พี่เนี่ย โอ้ยน้องผมมันเล่นซับ ผมลืมบอก
5 4 3 2 เรียบ
120ครับ แล้วก็
คลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
ขอกินเนี้ยก่อนนะครับ
เจอกัน EP ต่อไป
เจอพันซีรีส์ต่อไปนะครับลาก่อนผมจะออกจาก ไอ้ลาลกป่าบ้านี่สักที
เราอยู่ต่อเราอยู่ต่ออยู่ต่อ